ทำไมเขาคนนี้ถึงรักคุณนะคะ ข้อดีอะไรในตัวตนของคุณกันที่ทำให้เขารู้สึก กระวนกระวายใจขาดคุณไปไม่ได้ ทำไมเขาคนนี้ถึงยอมยกใจของเขาให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียว เรามาดูกันค่ะ ว่าเหตุผลอะไรกันที่ทำให้เขาคนนี้เลือกที่จะใช้ชีวิตกับคุณ อยากอยู่กับคุณ และสิ่งใดกันที่ทำให้เขาเลือกที่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ สิ่งใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงนะคะ พลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึงในอนาคตนี้ ขอพลังงานของสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ และถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของคลิปนี้มันเป็น energy ของคุณ มันตรงกับตัวตนของคุณก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาเอาพลังงานนี้ไปเป็นของคุณได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเช็ค energy ส่วนตัวระหว่างคุณกับเขาคนนั้น เขาทำไมถึงรักคุณ อะไรกันที่เป็นเสน่ห์ในตัวตนของคุณ เส้นทางความรักของคุณกับเขาจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ไป สามารถจองคิวส่วนตัวเข้ามาได้เลยตรงบริเวณนี้นะคะ หรือทำตามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือบางท่านอยากคุยกับแม่หมอเป็นการส่วนตัวก็สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok จิ้มลิงก์เข้าไปทักหาแอดมินได้เลยนะ เรามาดูกันนะคะ เขาหลงไหลอะไรในตัวตนของคุณ เหตุผลใดกันที่ทำให้คุณกับเขา ได้มาเจอกัน เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดไม้ King of the Pentacles ค่ะ โอ้โห แล้วก็ได้พลังงานของสิบไม้นะคะ มองว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เขาคนนี้ยากมาก เหนื่อยมากที่ตามหาคนอย่างคุณเข้ามาในชีวิตนะคะ ตัวของเขานั้นอาจจะมีตัวเลือกมากมาย ได้พบได้เจอสิ่งต่างๆหลากหลายนะคะ เขาเหน็ดเหนื่อยกับความรักมาเยอะเหลือเกินนะคะ เขาเหน็ดเหนื่อยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่อาจจะต้องเป็นคนที่คอยตามในความรักความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะต้องรับคอยรองรับอารมณ์ของผู้อื่นนะแต่เหมือนกับเมื่อเขาเริ่มปล่อยวางอะค่ะ เขาเริ่มปล่อยวางแล้วว่าเขาจะไม่ตามใครอีกต่อไป เขาไม่ตามหารักแท้แล้วนะคะ เพราะเขาเหนื่อยเหลือเกินเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะคะ ที่เคยได้พบได้เจอมา เขาจึงเลือกที่จะอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาจะรอคอยใครบางคนที่เหมาะสมกับเขายอมรับทั้งหมดที่เป็นตัวตนของเขาได้เข้ามา มาแล้วนะคะ ได้ energy ของ The Hermit นะคะ คุณลูกดวงมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ คุณลูกดวงเป็นคนที่มีความมีเหตุมีผลนะ เราค่อนข้างที่จะโตหรือเรานำความสงบเข้ามาให้ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีความเติบโต คุณมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ สามไม้ และเรากับเขาอาจจะมี energy อะไรบางอย่างที่คล้ายๆกัน เช่นนะคะ ตัวของคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่ชอบลงทุนทำธุรกิจ อยากพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต ตัวของเขาก็เช่นกันนะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนกับเมื่อเขาหยุดตามหาใครสักคนหนึ่งแล้วมันมีคุณเข้ามาเนี่ย ที่มันแมทและพอดีกัน เขามองว่าคุณนั้นมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเติบโต แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยน่าจะพาเขาไปพบไปเจอกับพลังงานที่เป็นอนาคตที่ดีตามที่เขาตั้งใจหรือตั้งเป้าได้นะคะ และอีกทั้งเขารู้สึกว่าถ้าเป็นคุณที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยจะส่งเสริมให้ชีวิตของเขามันมีความก้าวหน้า มันมีความเจริญเติบโตต่อไปนะคะ The Lover ค่ะนะทั้งนี้นะคะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเขารักคุณด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่มันรู้สึกรักไปแล้ว มันรู้สึกดีไปแล้วกับการที่มีคุณเข้ามา เขารับรู้ถึงพลังงานความรักที่คุณลูกดวงมอบให้นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับยอมรับในส่วนที่เขาเป็นได้จริงๆอ่ะ คุณยอมรับทั้งไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อารมณ์โกรธ อารมณ์งอน อารมณ์ที่เรากับเขาอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหรือไม่ค่อยเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่คุณรับทั้งหมดในตัวตนของเขาได้ โดยที่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโวยวายด้วย คุณชอบวางแผน วางแผนที่จะมีร่วมกัน อยากจะมีอนาคตร่วมกันกับเขา จะไปไหนจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะเป็นคนที่คิดการล่วงหน้าเพื่อเขาอยู่เสมอ The Lover นะคะ เขามองว่าสายตาของคุณนะที่มองมาที่เขา มันเป็น energy ของความรักอะค่ะ คุณมีความรักที่มาจากพลังงานของตัวของคุณเองที่มันจริงใจอะมอบให้กับเขานะคะ เขาไตร่ตรองแล้ว เขาคิดมาดีแล้วนะคะ เขารู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณลูกดวงมันจับต้องได้ มันเป็นไปได้ The Strength นะคะ คุณมีความเก่งนะ โอ้ คุณมีความเป็นตัวแม่ตัวมัมนะคะ คุณมีความสามารถอะไรบางอย่างที่เอาชนะใจเขาได้อยู่หมัดเลยนะ คนรักของคุณไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณมักมีความเป็นผู้นำเสมออะ ถ้าเขาจะอ่อนแอ ถ้าเขาเจอปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณพร้อมจะแบกรับอะ คุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง คุณพร้อมที่จะเข้าใจ คุณพร้อมที่จะโอบกอดเขานะคะ หรือคุณเป็นคนที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาด้วยในบางครั้ง คุณมีความแข็งแกร่งอะไรบางอย่างที่เขาเองยังสู้ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือจุดแข็งของคุณลูกดวงนะคะนะนอกจากคุณรักเขาแล้วคุณยังแบบเป็นผู้นำได้ด้วยปกป้องเขาได้ด้วยอ่ะ เขารู้สึกปลอดภัยนะคะ มันวางใจเมื่อได้อยู่ใกล้คุณนะคะไหนมาดูกันซิข้อดีอะไรของคุณอีกนะคะ ที่ทำให้เขาคนนี้รู้สึกตกหลุมรักนะคะ ทำไมเขาถึงรักคุณ <coughs> สี่ถ้วย เก้าดาบ Two of Cup โอ้โห แล้วก็ได้พลังงานหนึ่งไม้ ขออีกใบสุดท้ายนะคะ The Empress นะคะ บางท่านเนี่ยเหมือนคุณเข้ากับคุณแม่เขาได้ด้วยนะ <laughs> นะคะ บางท่านนี่เหมือนคุณเข้ากับครอบครัวของเขาได้ energy ต่างๆของเขาได้เป็นอย่างดีเลยนะ เหมือนคุณน่ะรู้ใจเขาด้วยนะคะ ว่าในบางครั้งที่เขาเงียบไปหรือเขาเครียดหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาที่เขาหันมาเขาเจอคุณน่ะ เขาเจอคุณว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ว่าคุณกำลังโฟกัสอยู่กับเขานะคะ นะมันเหมือนกับคุณมักจะมีความห่วงใยมอบให้กับเขาเสมอเลย ในช่วงที่เขาเครียดเหนื่อย เราเป็นที่พึ่งอ่ะเขาร้องหาเรานะคะ ในช่วงนี้เขาต้องการกำลังใจนะคะ เขาหันมาเมื่อไหร่เขาเจอคุณเสมอนะคะ แล้วก็เขารับรู้ได้ว่าคุณแบบมีพลังงานดีๆ มอบให้กับเขา คุณพร้อมที่จะเป็นพลังใจ คุณพร้อมที่จะเป็นคน support นะคะ คุณมักจะมีไอเดียใหม่ๆ อะไรสำหรับความรักตลอดเวลาด้วยนะคะ คุณอาจจะมีเซอร์ไพรส์ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำนู่นนี่นั่นเพื่อเขามาโดยตลอด อันนี้คือเขารับรู้ได้ และเป็นจุดดีนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่า ไม่ว่าเขาจะเครียดหรือกังวลใจอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีคุณที่เข้ามาหนุนนำช่วยเหลือ เป็นกำลังใจที่โอบกอดเขาอยู่เสมอ และคุณมักจะมีไอเดียที่อยากจะทำให้ความรักของเราเนี่ยมันก้าวหน้านะคะ เขารู้สึกว่าเขาพึ่งพิงคุณได้อะเขาวางใจในตัวตนของคุณได้ The Empress นะคะ แม่ของเขา พี่สาวของเขานะคะ เพื่อนสาวของเขา คนรอบข้างของเขาเนี่ยอาจจะชอบคุณนะคะ แล้วก็ได้ Energy The Empress แปลว่าคุณมีความสวยงามนะ คุณมีอะไรบางอย่างที่ครบองค์ในตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเก่งอะมีของ มีความสามารถนะคะนะ นอกจากนิสัยใจคอแล้ว บุคลิกโดยรวมของคุณมันได้อะเขาชอบในสิ่งที่คุณเป็นอะเขารู้สึกว่าคุณเป็นตัวแม่ เขารู้สึกว่าคุณเป็นตัวพ่อ เขารู้สึกว่า คุณ perfect นะคะ มันเลยทำให้เขาชอบในสิ่งนี้ รวมๆที่มันเป็นคุณคือมันดีอ่ะ มันสมบูรณ์ มัน enjoy มันลงตัวมากๆนะคะ Judgment ค่ะ ที่สำคัญเขารู้สึกว่าเรื่องราวของคุณกับเขาที่ได้เจอกันเนี่ย มันน่าจะมีเรื่องของกรรมอ่ะ มันน่าจะมีเรื่องของปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่ผูกพันกันมานะคะ ไม่แน่ว่าคุณกับเขาคนนี้อาจจะเคยตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมกันมาก่อน จึงได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณมีความจริงใจมอบให้กับเขานะคะ สิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณเขาก็จะปฏิบัติ มันมันเกิดจากการที่คุณปฏิบัติต่อเขาอะเออคุณทำสิ่งใดกับเขา เขาจะทำสิ่งนั้นใส่คุณนะคะนะดังนั้นถ้าคุณลูกดวงรักเอาใจใส่และดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาก็จะทำสิ่งดีให้กับคุณลูกดวงเช่นกันนะคะ เราทั้งสองฝ่ายต่างเป็นกระจกสะท้อนให้แก่กันและกันค่ะ ว้าว energy นี้ดีจังเลยนะคะ เขาคนนี้รักคุณนะคะ เพราะหลาย ๆ อย่างที่คุณทำให้ คุณกับเขามีความเชื่อมโยงมีความผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณด้วยนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะไพ่ใบชาอยากบอกอะไรกับคุณลูกดวงสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะสำหรับใครอยากเช็ค energy ของตัวเองแบบนี้บ้างนะคะ เขาคนนั้นรักคุณเพราะอะไรความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ก็สามารถที่จะจองคิวส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะคะ ตามหน้าจอตรงนี้นะคะทำตามตรงนี้ได้เลยนะ มีทั้งแบบโทรและแบบพิมพ์นะคะ มาดูกันนะคะ Energy ของไพ่ใบชา อยากบอกอะไรกับคุณลูกดวงนะคะ Sunrise ก็มานะคะ Eagle นะคะ Apple โอ้โห นะคะ แล้วก็ Arrows นะคะ จาก Energy หน้าไพ่ใบชานะเขาบอกว่าคนคนนี้รู้สึกว่าการมีคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจในการอยากทำงานหนักต่อไป คุณเข้ามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตให้กับเขา คุณเข้ามาเป็นความโชคดีอ่ะเขารู้สึกว่าการเจอคุณคือความโชคดีของเขาในชีวิตนี้นะคะ แล้วก็ตัวของคุณอาจจะได้ได้โชคลาภ ตัวคุณกำลังจะได้โชคลาภจากคนรักคนนี้ด้วยนะคะ คุณจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน การเริ่มต้นใหม่ๆบทเรียนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะณสถานการณ์อะไรบางอย่างอาจจะมาทดสอบใจของคุณกับเขานะ แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณกับเขาจะผ่านไปด้วยกันได้ เขารู้สึกว่าคุณมาในจังหวะที่ใช่ เวลาที่ใช่และความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่ามันมันเดินหน้าได้และจะมีความสุขนะคะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่า energy นี้เป็นของคุณ มันเป็นพลังงานของคุณ เป็นสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านจงได้พบได้เจอกับ energy ของความสุขความรักที่ดี ขอสิ่งเหล่านั้นจงเกิดขึ้นกับทุกท่านที่ได้พบคลิปนี้ค่ะ